เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมวันนี้เราอยู่กับยอนสกินใหม่ Shadow Archer นะครับ ราคาประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย ปองนะครับ ใครสนใจก็ไปจับจ่ายกันได้นะครับ ซึ่งยอนช่วงนี้ก็มาแรงนะฮะโดยการเฉพาะการเล่นอ่าเล่นคู่กับซิปนะครับ จังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเราแตกไปหนึ่งครับ Feel the Sun ไปเรียบร้อยฮะได้ลิกเตอร์มาหนึ่งตัวคืนนะครับ ตรงนี้มีการ fight กันฮะแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะครับเขามาเยอะเกินนะครับผม ยิงไปฮะ ยิงไปฮะอื้อหือเราไม่เคยกลัวเอลสูครับเดี๋ยวนะ เขาน่าจะซูมเรานะครับ แต่ผมก็ไม่อยากกลับบ้านนะณจุดๆนี้ครับ รอเคลียร์ creep ครับ เดี๋ยวผมหลบกระสุนเอาแล้วกันนะฮะ เออ เบื่อแล้วปีโป้อยากโดนลูกโม่เข้าหัวนะฮะอืมยังไงดีครับ เหมือนเขาจะตี creep เล็กเรานะอ่าโอ้โฮ ตูมแม่นเหมือนกันเนี่ยอ่าเหมือนมีการหนีไปแล้วครับสำหรับเอลสูฝั่งนู้นฮะเดี๋ยวรอดูว่าเราจะเข้า creep ได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ยคิกซี่จังหวะนี้คิกซี่โดนงัดครับโอ้โหมีจินนามาด้วยครับหลวงพ่อ โอเคครับซิปอมเราออกมาก่อนครับ วันนี้นิกเล่นซิปนะครับเราจะเล่น combo คู่กันนะฮะซิปบวกยอนนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเอ้ยตรงนี้ว่ะโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอลสุเลือดเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ ฟิวเรียบร้อยครับแตกครับจังหวะนี้เอาเฮ้ยเราไปอมมาได้ยังไงฮะณจุดนี้ skin นี้ไม่มีท่าทางการ warp อะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนะผมมีกระบองดูดเลือดว่ะอาจจะไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ใครที่ รู้ใจผมนะผมจะไม่ค่อยชอบกลับบ้านเท่าไหร่นะกลับเมื่อตายนะ <laughs> ฟาร์มไปครับเอานกครับแล้วจุดๆนี้เพื่อข้อมูลที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับ โอเคตีไปครับผม เรียบร้อยได้นกมาแล้วครับตรงนี้มีริกเตอร์ครับตอดซะหน่อยครับ อ่า แต่ยังไม่ห้าทีครับยิงป้อมไม่ได้ครับอุ้ยโอ้โห มันสูงแม่นจังเลยเว้ยคนนี้ อ่า หาได้ธรรมดาไม่อุ้ยมีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยมีแถบตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แก้ก่อนนะครับจังหวะนี้ อืมแก้ไปเจ็บไปครับโดนซูมฮะ เดี๋ยวนะ ข้างล่างมีลิกเตอร์ไม่รู้อยู่พุ่มไหนนะครับต้องระวังครับหลบซูมได้ครับ Feel the Sun ขู่ไปหนึ่งฮะ อ่า จังหวะนี้ครับสถานการณ์ตึงๆเล็กน้อยครับผม อ่า อ้าวขอยิงซะหน่อยละกัน flick ออกก่อนครับเขาจะงัดเรานะจังหวะนี้รัวไปครับมุมเดิมเลยฮะเพิ่มเติมฝั่งตรงข้ามมาเยอะอีกแล้วนะฮะ <laughs> โอเค เลนล่าเล่นเล่น carry นี่มันก็จะแบบโดนถมโถมใส่หน่อยนะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่มีซิปนี่ผมน่าจะตายไปไม่อย่างน้อยสองตัวนะครับ เขาโถมล่างเยอะจัดเลยครับตอนนี้ โดยเฉพาะตรงนี้ลิกเตอร์เอาอีกแล้วครับพยายามจะงัดนะครับ เราจะเอานกครับผมโอเคได้นกฮะได้ vision คืนนะ Feel the Sun ขู่ไปหนึ่งครับโดนใครไม่รู้ครับผมตรงนี้ยิงขู่ครับอ่า stun สวยฮะซูมมาไม่โดนนะครับ ตรงนี้ creep ล่างฮะยังไงดีครับผม อ่า เกมนี้เอาพลังแฝงเอ้าตรงนี้ต้อง สักหน่อยล่ะหลวงพี่หลวงพี่ด้านซ้ายเข้าอ่ะเฮ้ยด้านซ้ายเข้าก็มาดิครับได้อยู่นะ ฟี สันเรียบร้อยครับแตกสองฮะจังหวะนี้เอาเรื่องนะ skin นี้นะครับอ่าที่ผมยิงแม่นเนี่ยเพราะว่ามี skin นี้เลยนะครับเนี่ยอ่าราคาสี่ร้อยปองนะครับอย่าลืมไปจับจ่ายกันนะครับผมอ่าโอเคฮะเอ้ยด้านซ้ายว่ายังไงครับ stun ไปหนึ่งครับไม่ใช่ stun ฮะ patch นี้มันเปลี่ยนเป็น slow แล้ว Feel the Sun ไม่ตายว่ะเฮ้ยมันอึดจังเลยนะตัวเนี้ย เออ มันอึดใช้ได้เลยเป็นธรรมดาเลยนะเนี่ย นี่ครับฟาร์มไปฮะ นี่ skin นี้ก็จะออกเขียวๆหน่อยนะครับไม่มีท่า warp อะไรนะครับ ประมาณนี้นะ ครับสไตล์แบบคล้ายๆนินจานินจาหน่อยนะครับตามชื่อของ skin นะครับ Shadow Archer นะครับ อ่า จริงๆถ้าเกิดว่า Shadow Archer นี่ ถ้าเอาฮานี่ก็คือทำ skin เป็นเงาไปเลยไหมแบบทำ skin แบบเอลสูนะครับมองไม่เห็นอะไรอย่างงี้นะ อืมเออ อืมเออคลิปกลางก่อนฮะ ตอนนี้หกนาทีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่กันกลางนี่ผมยิงป้อมกลางให้ได้นะฮะณจุดๆนี้ ยิงรัวไปครับฝนดาวตกยิงรัวฮะป้อมครึ่งหลอดได้ป้อมกลางเรียบร้อยครับสวยมากฮะ ตอนนี้ creep ล่างเข้าครับแต่ว่าผม mana เริ่มไม่มีว่ะอยากจะเบสบูแต่ว่าเขามาเยอะครับผม ต้องถอยก่อนฮะลิกเตอร์เข้าซ้ายครับ ต้องปา skill หนึ่งขู่ไปฮะณจุดๆนี้ถอยก่อนครับ position ไม่ค่อยดีครับ ลิกเตอร์มันไล่เราเก่งนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอกิบอืมขอกลึบหนึ่งครับอืมได้ mana มาครึ่งหลอดฮะจังหวะนี้เหมือนเขาจะไปเล่นบนเรานะเอ่ออีชาเรา split บนอยู่นะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะข้างบนนะครับตอนนี้เราไล่ฆ่าเอลสูนะฮะอู้อีชาครับกล้องจับไปที่อีชาไม่น่ารอดหรือเปล่านะไปเยอะขนาดนั้นนะเหมือนแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนนะครับ อ่า ฟาร์มไปครับ โอเคมีมังกรนะครับยิงไปฮะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ น่าจะได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับมังกรนี่โอ้โหโดนตันนะ โอเคครับข้างล่างคิกซี่เคลียร์ creep สวยครับ ฟาร์มไปฮะ ดันขวาดีไหมเอ่ยเรามีซิปนะครับ อ่าเรามีซิปครับทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยการเล่นซิปนะอุ๊ยโอ้โหโดนโถมครับจังหวะนี้อ่าลองเล่นดูครับลองเล่นดู Feel the Sun ไปเรียบร้อยไปหนึ่งครับเอลสูครับนิกอมสวยฮะจังหวะนี้กิ้ง stun ครับกิ้ง stun ผมหาจังหวะลงครับลงมายิงครับลงมายิงแล้วแข่งไว้ก่อนดีกว่าครับผม ออกมาครับอ่าได้มาหนึ่ง Feel the Sun โอ้โหติดครับ โอ้จะเอาจินนาซะหน่อยมาเมื่อกี้นะ มันติดลิกเตอร์นะครับ โอเคไม่เป็นไรฮะจินนารอดไปนะครับแต่ว่า Feel the Sun ผมจะมาแล้วครับ ยิงย้ำบ่อไปหนึ่งทีครับเผื่อโดนนะฮะอ่าโดนไม่โดนไม่รู้แต่ไม่มีใครตายนะครับ โอเคป้อมขวาน่าจะได้นะครับจังหวะนี้ มีคิกซี่ช่วยอยู่ฮะ โอเคสวยครับผมสลิกสติงมาแล้ว ตอนนี้เราจะคลิแบบสะใจมากเลยฮะยิงเร็วคลิสะใจนะครับ passive คลิรัวๆนะฮะ โอเคครับผลธนูรอครับ ยิงสักหน่อยละกันเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะยิงป้อมไปครับอ้าวด้านขวามีคนจะเล่นเราเหรอก็ได้หมดนะก็ได้นะอ่า ยังไงล่ะเพื่อน โอเคครับอืมอ้าวอ้าวจะปะจะอ้าวหลบหลบหลบหมั่นไส้เอลสูว่ะเฮ้ยฮะขอยิงเอลสูหน่อยละกันเอ้ยอันทำไมมันไปยิงตัวซ้ายก็ไม่รู้นะจังหวะนี้ซิปอมออกก่อนนะฮะ อ่าไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ทางซ้ายยังไงครับเนี่ยซูมไปครับจังหวะนี้ไม่ใช่ซูมครับ Feel the Sun นะฮะ <laughs> แต่มันคล้ายๆซูมเหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะยิงป้อมกลางให้เพื่อนหน่อยแล้วกันนะณจุดๆนี้เฮ้ยเดี๋ยวยิงคนก่อนนะหมั่นไส้นะ <laughs> ตามสไตล์นะครับ โอเคฮะน่าจะได้ป้อมกลางแบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับ creep เข้าขวาครับผม จุดๆนี้ฮะ skill หนึ่งยิงลูดไปครับ โอเคครับเพื่อนโซนให้เราได้อยู่นะฮะเรายิงป้อมสบายเลยครับจังหวะนี้ เรียบร้อยป้อมแตกครับฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเข้ามา challenge นะครับ ยิงขู่ไปหนึ่งครับผม ขอ buff blue ได้ไหมอ่ะ <laughs> มีใครต้องการไหมอ่ะไม่เอาผมขอ นะครับจะเอาไปเด้ง mana นะฮะ ดูอ้าวจับสวยครับจังหวะนี้ลิเตอร์หายไปเลยครับผมเดี๋ยวเราต้อง flick ออกก่อนนะเนี่ยอ่าโอเคครับ มีทั้งซิปอมมีทั้ง flick ครับณจุดๆนี้เล่นต่อได้เนี่ยเราอยู่ใน position ที่ดีมากๆครับยิงเข้าไปครับโอ้โหผม ผมพลาดนะ Feel the Sun auto ครับจริงต้องควรต้องเล็งเองนะครับเมื่อกี้นะโทษทีนะฮะ โอเคครับได้มาสี่ครับณจุดๆนี้ Legendary แต่ว่าไอ้จังหวะนี้ Feel the Sun ปืบโดนนะน่านิดเดียวเพื่อนได้ไหมได้ไหมหน้าออกคาถาแดงแล้วฉีดไปนะณจุดๆนี้ นะครับ หมั่นไส้ว่ะหมั่นไส้ว่ะขอยิงทีนึงไม่โดนนะฮะ ถ้าโดนนี่อาจจะตายอยู่เนี่ยเอ้ยเอาว่ะลิเตอร์โดดเข้าใส่แบบนี้ครับสบายสบายฮะรอยอน late game แล้วนะครับ ยอนของเยอะแล้วนะฮะ นี่ครับ ยิงแท้งสบายสบายนะฮะ ยิงทีครึ่งหลอดนะครับจังหวะนี้ โอเคครับ หรือว่าจะเอา dark ดีฮะเอา dark ไปจบบนสวยๆดีกว่านะครับณจุดๆนี้ ฟาร์มไหมฮะ มีคนเปิด dark ไหมครับโอเคครับนิกเลือดเท่านี้แต่ก็ยังเปิดครับดูความใจครับความใจของโรมมิ่งฮะ นี่ฮะ จิตใจมันจะเป็น support นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน ulti กูทำไมเนี่ย <laughs> อันเลน ulti เราทำไมก็ไม่รู้นะจังหวะนี้ฮะ ตัวจริงหรือเปล่าไม่บอกครับเราเล่นตัวหน่อยครับเล่นตัวนะอ่า ใครจะไปบอกง่ายๆล่ะปะโถเอ้ยอ่ะ ยิง skill สองขู่ไปหนึ่งทีครับไม่มีครับไม่อยากเล่นเท่าไหร่อยากเล่นบนได้ไหมอ่ะ เออได้จบสามทางสวยๆนะแต่เหมือนจะไม่เพื่อนจะไม่เล่นบนแล้วนะครับโอเคครับบวกก็ได้นะปลาไหลเข้ามาแล้วถอยนิดนึงครับผม อ่าซิปกิ้ง stun สวยครับยิงเข้าไปครับเลือดหายเป็นข้อเป็นข้อฮะสำหรับยอน patch นี้นะครับ อันนี้โดน nerf แล้วนะครับผมโดน nerf มานิดนึงแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่ายิงเบาลงเยอะขนาดนั้นนะฮะก็ยังยิงแรงอยู่นะครับถ้ายอนเกิดนะครับโดยเฉพาะเล่นคู่กับซิปนะครับก็โคตรแรงนะครับ Feel the Sun ไปนะครับเสียดายไม่ตายนะฮะ จินนาเมื่อกี้นะยิงโดนเอลสูนะครับแต่ว่าวง splash น่าจะ ไปโดนจินนานะครับแต่ว่าทำไมไม่ตายก็ไม่รู้นะอาจจะติดเคียวนะติดเคียว เฮ้ยวันนี้เอลสูเหมือนพยายามจะเข้ามานะครับยิงกินนาไปครับสวยฮะ Legendary ฟิกเล่นนะครับเขาเรียกว่าหมั่นไส้ส่วนตัวนะจังหวะนี้ <laughs> ซูมขู่ไปหนึ่งครับอ่าเขาจะออกมาเล่นไหมครับเขาออกมาเคลียร์ creep ครับจังหวะนี้ฮะสาวไปสบายสบายครับยอน late game ครับ ความโหดของยอน late game ครับ สบายสบายจริงๆครับเพื่อนก็โซนดีเหลือเกินนะฮะในจุดๆนี้เหลือเอลสูคนเดียวครับมายิงครับมา ขอยิงหน่อยละกันขอยิงหน่อยละกันเรียบร้อยครับจบเกมไปอย่างสนุกสนานทีเดียวนะครับเกมนี้ ตุ้มแล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่มหาเทพยอนสกินใหม่คนนี้นั่นเองนะครับผมทำ damage ไปถึง ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สกอร์เกมนี้ที่ สิบหก ตายศูนย์ assist ห้า เอ็ม วี พี สิบสามจุดเจ็ด ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมคนละหนึ่งครั้งจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ